ครับ
ก็จำเป็นที่จะต้องไม่ให้เข้า หรือให้เข้าก็เก็บภาษีมัน 200-300% เลย นะครับ
ครับ
แล้วถ้าใครข้าราชการคนไหนนะครับมันให้ความร่วมมือในการที่ให้สินค้าเกษตรนะต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำร้าย การทำกินของคนไทยก็ต้องมีโทษหนักเลยจับติดคุกติดตาราง นั่นไปเลยหลายๆปีไปเลย
ครับ
นะครับต้องเล่นกันอย่างนี้เลยนะชีวิตความเป็นอยู่ในด้านหนึ่งของเกษตรกรรมนะครับก็จะได้ดีขึ้น
ครับ
นะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมพูดอยู่เสมอว่า แทนที่คณะรัฐบาลนะ จะไปเอาสร้างรถไฟ ให้มันทั่วประเทศหรือเส้นไหนก็แล้วแต่เถอะ
ครับ
นะครับ ท่านเอาเงินมาขุดคลองลอกแม่น้ำนะให้มันทั่วประเทศเลยอ่ะ ประเทศไทยก็จะไม่มีภาวะน้ำท่วม
ครับ
จะไม่มีภาวะไอ้เขาเรียกอะไรนะแล้ง นะ แล้วก็จะเป็นผลดีแก่เกษตรกร ทั้งประเทศ
ครับ
จะได้ลืมตาอ้าปากได้ แล้วในหมู่บ้านหรือตำบลต่างๆก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรมเล็กๆนะครับหรือสหกรณ์ที่สร้างอะไรต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วทุกแห่งความอยู่ดีกินดีก็จะอยู่กับคนไทย นะอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลนี้จำเป็นจะต้องทำ นะครับจะต้องทำเลยไม่ใช่อย่างที่เมื่อกี้ท่านประเกียรติท่านว่านะ
ครับ
ไปตามในทุนพวกเหล่านั้นนะครับซึ่งมันไม่ได้ เขาพวกนี้เขาคิดแต่ตัวเขาเองอ่ะ
แสดงว่าที่บอกว่าเศรษฐกิจตกต่ำมันตกต่ำเฉพาะของคนเหล่านั้นแต่เศรษฐกิจเกษตรถ้าเกิดดำเนินการดีๆมันไม่ได้ตกต่ำไปตามเศรษฐกิจโลกเท่าที่เขามีการโฆษณากัน
ไม่นะครับไม่ เลยฮะคือเมืองไทยเราเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ
ครับ
นะฮะ ดินก็ดีนะครับแล้วก็
ครับ
สิ่งแวดล้อมก็ดี นะ ทีนี้อีกอย่างนึงก็อยากจะพูดนะครับว่า ทางรัฐบาลเนี่ยคุณไม่ใช่แต่เรื่องผลผิดทางด้านเกษตรอย่างเดียว
ครับ
คุณต้องควบคุมไอ้พวกเคมีต่างๆที่เป็นอันตรายต่อเกษตรกรนะฮะที่สั่งเข้ามากันเนี่ย
ครับ
ควรจะหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ทางด้าน ที่มันไม่ใช่เคมีนะครับที่เป็นอันตรายต่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ยาฆ่าแมลงหรืออะไรๆต่างๆเหล่านี้ ควรที่จะ มีโทษที่หนักนะครับ
ครับ
แล้ว อย่างท่านประเกียรติท่านเชียร์ท่านนายกนะผมก็จะเชียร์ท่านถ้าท่านทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนอย่าง
ครับ
แท้จริง ท่านต้องใช้ความเด็ดขาดนะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งยากเย็นอะไรเลย นะครับวันศุกร์เนี่ยท่านพูดท่านประกาศออกมาเลยบอกว่า ไอ้เคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเกษตรกรไม่เข้า
ครับ
นะเคมีที่เกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับอย่างเช่นไอ้ ไอ แอสเบสตอสหรืออะไรเนี่ย
ครับ
ผงอะนะฮะที่ทำหลังคามันอันตรายมากนะ
ครับ ครับแร่ใยหินใช่ไหมครับ
แร่ใยหินนะครับ
มีผลต่อปอดครับ
ก็ไม่ควรจะให้ใช้ของอื่นแทนได้ดีกว่าด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านใช้ความอย่างนี้ดีกว่านะท่านไม่ต้องพูดเสียเวลามากหรอก
ครับ
ใช้ความเด็ดขาดนะครับที่จะปกป้อง ความอยู่ดีกินดีและส่งเสริมความอยู่ดีกินดีของประชาชน แล้วอีกอย่างผมอยากจะเรียนว่า ไม่ไหนไหนไหนพูดกันถึงเรื่องผลไม้แล้วนะครับก็หันมาดูเรื่องชีวิต
ครับ
ของ คน ทำที่มีพ่อค้าแม่ค้ารายได้ระดับกลาง
ครับ ครับ
นะครับให้เขามีชีวิตอยู่ได้ด้วยแล้วไม่ใช่ไปเที่ยวขับไล่เขาไปเรื่อย ก่อนที่จะขับไล่เขาจะไปตรงไหนนะครับก็ควรจะมีที่เขาทำมาหากินน่ะ
คือเวลาดูภารกิจที่เร่งด่วนกับ เอาข้อกฎหมายมาเป็นตัวตั้งเนี่ยบางครั้งมันไปทำให้คนที่ ไม่มีโอกาสที่จะหาเลี้ยงชีพแม้อาจจะผิดกฎหมายอยู่บ้างเล็กน้อยๆเนี่ยกลายเป็นพอใช้กฎหมายกับใช้ภารกิจเร่งด่วนคนเหล่านี้เลยกลายเป็นส่วนเกินไปเลยเนี่ยตรงนี้ท่านมองว่า
ผมคิดว่าเป็นการทำร้ายคนไทยด้วยกันนะฮะไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายไปกว่าการทำร้ายคนไทยด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับ เหมือนอย่างมีบางคนออกมาพูดนะฮะ บอกว่า พวกที่ ทำธุรกิจ ระดับกลางระดับล่างเล็กอะนะ SME อะ
ครับ ครับ
พวกนี้นี่หนีภาษีเป็นพันเป็นล้านล้านเลย
ครับ
นะครับโทษคุณ คงไม่มีใครอยากหนีภาษีหรอก
ครับ
นะฮะ หรือ เขาก็ทำมาหากินด้วยความยากเย็น เท่าไหร่พวกท่านรู้ไหม
ครับ
นะครับ เขาต้องเลี้ยงครอบครัว นะแล้วก็ครอบครัวก็ทุกวันนี้เนี่ยก็โดนไอ้ทุนข้ามชาติเนี่ยหรือทุนใหญ่ในประเทศเนี่ยนะมันเข้ามาแย่งการทำกินทำร้ายการทำกินของคนไทยระดับล่างระดับกลางหมด
และมีการพูดถึงว่าแม้แต่เกษตรพันธสัญญาเนี่ยกลุ่มธุรกิจใหญ่พวกนี้ก็ลงไปทำลายรากฐานเกษตรกรของประเทศแล้วผู้บริหารประเทศรู้หรือไม่ก็เป็นคำถามเข้ามาประเด็นนี้อีกครับ
ทำไมจะไม่รู้ล่ะครับนะแต่ว่าจะทำหรือเปล่ากันนั่นแหละนะครับถ้าจอมพลสฤษดิ์อยู่แล้วป่านนี้ไม่มีโอกาสแล้วพวกนี้
ครับ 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 คือไม่ต้องมานั่งเกรงใจกันว่าถ้าใครก็ตามไปเอาเปรียบคนอื่นจนพื้นฐานอยู่ไม่ได้คือประเทศชาติอยู่ไม่ได้
ถ้าจอมพลสฤษดิ์อยู่พวกนี้อยู่ประเทศไทยไม่ได้ด้วยนะ
ครับ
อยู่ไม่ได้เลย
แต่นี่สิ่งที่ประชาชนฟังท่านนายกช่วงที่ไปที่ญี่ปุ่น ท่านพูดถึงกรณีที่มีการประชุมสหประชาชาติลดความเสี่ยง จากภัยพิบัติครั้งที่3โดยมีการพูดถึงบางช่วงบางตอนโดยการ พูดถึงการนำเศรษฐกิจพอเพียง มาทำให้ชุมชนอยู่ร่วมกันกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน แล้วก็มีตอนหนึ่งที่ท่านพูดว่าเอกชนที่จะมาลงทุน จะต้องรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม การลงทุนจะต้องไม่ทำร้ายธรรมชาติ และไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อชนรุ่นต่อไป ยกตัวอย่างเช่น การลงทุนจะต้องไม่ขวางทางน้ำไหล ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมในภายหลัง และการลงทุนจะต้องไม่ก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมทางทรัพยากร ซึ่งภาคสังคม ภาคนักวิชาการ จะต้องช่วยสนับสนุนรัฐบาลทั้งในส่วนกลาง และส่วนท้องถิ่น ช่วยกันดำเนินการตรวจสอบให้มีประสิทธิภาพ ช่วยเหลือและร่วมสร้างจิตสำนึกวัฒนธรรม เตรียมพร้อมต่อการลดความเสี่ยง ภัยพิบัติให้แก่สาธารณชน แล้วก็พูดช่วงท้ายว่า ไทยได้พัฒนาภูมิความรู้และสร้างเสริมความเข้มแข็งระดับชุมชนในการป้องกัน เฝ้าระวังและรับมือกับภัยพิบัติ โดยยึดแนว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เน้นการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน และการสร้างความเข้มแข็งและภูมิต้านทานให้แก่ชุมชน ทรงสอนไม่ให้ไปรบกวนธรรมชาติ หากใช้ธรรมชาติมากเกินไป ก็จะเป็นผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมและต่อโลก จึงต้องอยู่อย่างพอเพียง และหากเกิดผลเสียแล้วการฟื้นฟูจะใช้เวลายาวนาน แต่สปีดหรือคำพูดลักษณะแบบนี้เนี่ยได้ยินเมื่อไปพูดต่างประเทศ
ข้อสำคัญใครเขียนนะท่านนะแล้วข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันขัดกับความเป็นจริง
ครับ ครับ
ถ้าท่านพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ท่านไปพูดทำไมไอ้เรื่องไฟฟ้าความเร็วสูง
รถไฟความเร็วสูงครับ
นะ
ครับ
พูดทำไมครับ
ครับ
นะหรือไฟฟ้า2ราง3รางอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ทำไมท่านไม่พูดถึงปากท้องของประชาชนการทำกินของประชาชน แล้วตอนนี้นะมันก็มีข่าวออกมานะครับ
ครับ
ไอ้รถยนต์ กระบะรถอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้
ครับ
กำลังซื้อมันตกแล้ว
ครับ
นะฮะก็ปรากฏว่าไอ้บริษัท ต่างชาติเนี่ยที่มันประกอบรถยนต์ในเนี้ย
ครับ
เพื่อการส่งออกเนี่ยแทนที่มันจะใส่สั่งซื้อไอ้เครื่องอะไหล่ไอ้ไม่ เขาเรียกอะไรนะส่วนประกอบรถยนต์นะฮะ
ครับ ครับ
ที่ผลิตโดยคนไทยในเมืองไทยนู่นหันกลับไปอยู่ไปสั่งซื้อที่ประเทศเขาอะ
ครับ
นะผมก็อยากถาม BOI นะฮะ
ครับ
คุณมีมาตั้งไม่รู้กี่สิบปีแล้วคุณเคยรู้จักปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนบ้างหรือเปล่าที่เขาไปลงทุน
ครับ
นะครับแน่นอนที่สุดเขามีความเป็นชาตินิยมเราตำหนิเขาไม่ได้ นะแต่ว่า ในเมื่อเขาเข้ามาทำมาหากินในเมืองไทยแล้วเราต้องรู้จักปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของคนไทย เพราะฉะนั้นผมอยากให้นายกเนี่ยท่าน ใช้การปฏิบัตินะครับมากกว่าไอ้คำพูดหรูๆที่ใครร่างให้ท่านนะฮะ
ซึ่งแนวทางแบบนี้ก็เป็นแนวทางที่ถ้าคนฟังก็ดูเหมือนว่าท่านได้ทำแล้ว
แล้ว
แต่ว่าในขั้นตอนกลไกการปฏิบัติ ก็ยังไม่ได้สอดคล้องกับแนวทางที่ได้ไป
ใช่แล้วอีกอย่างคนที่เขาฟังนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาหลับหูหลับตาฟังเขาก็มีความรู้เหมือนกัน นะเขาก็รู้ว่าเมืองไทยมีอะไรทำอะไรทำอะไรยังไง
ครับ ครับ
นะแล้ววันนี้เนี่ยทุนข้ามชาติจะเข้ามาแย่งการทำกินของคนไทย ไม่รู้เรื่องแล้วอย่างเมื่อกี้ที่ท่านพูดเรื่องภาษีที่ดินที่อะไรนะ
ครับ ครับ
ไม่มีปัญญาที่จะคิดเหรอภาษีอย่างอื่นอยู่เยอะแยะเลยอย่างยายนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยนะมันเข้ามาตั้งกี่สิบล้านคนน่ะประเทศปีหนึ่งอะนะ
ครับ ครับ
เก็บภาษีเข้ามาเก็บภาษีเขาสิ
ครับ
ไม่เก็บค่าเข้าประเทศอ่ะ นะครับ ค่าคนสัก500มันก็มีปัญญาซื้อตั๋วระบินได้ตั้งเป็นหมื่นๆนะ
ครับ
500 1,000เนี่ยท่านลองคิดดูดีตั้งเท่าไหร่ค่าวีซ่าเนี่ยนะเก็บตังค์สินะครับทำไมต้องมาเก็บ
ครับ
คนที่เขา มีบ้านนะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าต้องสนับสนุนให้คนไทยมีบ้านสิไม่ใช่ให้ต่างชาติมาซื้อที่ดินเมืองไทย
ครับ
นะหรือสร้างบ้านเมืองไทยผมยังสงสารคนไทยเลยนะเด็กหนุ่มๆทั้งหลายนะคนที่กำลังจะเติบโตมานะมีงานพอมีอะไรนู่นจะมีบ้านตั้งหลังหนึ่งนะต้องไปตั้งไกลนะพระรามห้าไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ครับ
นะครับกว่าจะเข้ากรุงเทพได้ก็แทบตายแล้ว
ไปอยู่คลอง15ปทุมธานีครับ
แล้วพอจะมานะ
ครับ
ก็สูดควันพิษเข้าไปพออายุ40ก็จะตายอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็นี่นะทำไมไม่หันมาดูความเป็นอยู่ของคนไทย นะให้ทุนข้ามชาติเข้ามาอยู่แถวที่มีสาธารณูปโภคที่สมบูรณ์ที่สุดมีอะไรต่ออะไรที่สุดมันไม่ยุติธรรมกับเขาหรอกนะครับเพราะฉะนั้น ให้หันมาดูเถอะฮะแล้วก็เกษตรกรอะไรต่างๆแล้วก็ภาษีเนี่ยอีกอย่างอยากฝากท่านนายกด้วยความหวังดีนะครับ ว่าท่านควบคุมปากลูกน้องของท่านหน่อย นะฮะ
ครับ
บางทีก็พูดพล่อยๆกันไป อย่างจะทำออกอยากจะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอะไรต่างๆซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย มันทำไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วนายกก็จะต้องมาหยุดอยู่เรื่อยอ่ะ
ต้องเป็นคนมาคอย
นายกจะต้องเป็นคนมาหยุดนะให้พอทีว่าเรื่องนี้ต้องชะลอแล้วนะ
<laughs> ครับ ครับ
ไอ้เรื่องนี้ต้องชะลอแล้วก็ให้มันหยุดสปะ ไอ้ทีมเศรษฐกิจสเปะสปะพวกนี้นะ ก่อนจะพูดแล้วให้มันคิดซะก่อน
ครับ
นะแล้วมาปรึกษากับนายกซะก่อนว่าผมจะพูดอย่างนี้ได้เปล่า
ครับ
ไม่ใช่พอพูดไปเสร็จแล้ว หนังสือพิมพ์ก็ไปลงประชาชนก็ด่าแม่เอานะ แล้วพอเสร็จแล้วก็นายกก็ต้องมาบอกอันนี้ผมจะชะลอแล้ว
ครับ
นะ มันนี่มันเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วมันก็สเปะสปะกันไปหมดอ่ะ
ทีนี้งานบริหารงานบุคคลที่จะต้องเอาคนที่มีความรู้ความสามารถมันก็มีงานวิจัยเยอะแยะว่าถ้าใช้คนผิดเนี่ยมันกลายเป็น แทนที่จะทำงานหนึ่งคนมันการทำงานติดลบ10คนอย่างเงี้ย จริงๆแล้วถ้าเกิดเลือกคนที่ถูกต้องแล้วเลือกคนที่มีความสามารถเนี่ยการจะคัดกรองคนเหล่านี้ทำไงครับ คือบางทีเรื่องเหมือนกับว่าพอมาด้วยภารกิจพิเศษการจะหยิบใครมาเหมือนกับมันต้องเร่งรีบต้องเอาคนที่เห็นหน้าเห็นตาไว้ใจ
คือจริงๆ จริงๆเนี่ยการคัดเลือกคนเข้าไปทำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าเท่าที่ มองเห็นการทำงานของคณะรัฐมนตรีก็ดี หรือคนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินทุกวันนี้นะ
ครับ
ผมมองว่ามันยังมีการขัดกัน และบางกลุ่มบางพวกเนี่ยยังยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆนะฮะ
ครับ
ผมเคยพูดที่นี่ว่าการที่จะปฏิรูปประเทศเนี่ยต้องปฏิรูปข้าราชการซะก่อน ให้ข้าราชการอยู่ในระเบียบวินัย แล้วก็ให้ปฏิบัติตามคำสั่ง ที่ถูกต้องอย่างเคร่งครัด แต่ทีนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่า
ครับ
ข้าราชการบางกลุ่มบางเหล่าบางพวกบางคนนะ ก็เสพติดการ อะไร การติดสินบน
<chuckles> อำนาจครับ การรับเงินทอน
การเสพติด
<chuckles> ครับ
รับเงินทอนเสพติดอำนาจ
ค่าธรรมเนียมก็เรียกค่าธรรมเนียมครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
ผมคิดว่า ท่านก็ยากเหมือนกันนะที่จะเลือกคน ที่ถูกต้องอย่างยกตัวอย่างเนี่ยที่มองเห็นเนี่ย
ครับ
บางทีเนี่ยเขามีจิตใต้สำนึกเนี่ยเขาต้องทำงานเพื่ออะไร
ครับ
แต่ปากเขาก็เอาใจท่านเนี่ย
อืม
แล้วสุดท้ายผลมันก็ออกมาเนี่ย ท่านลองวัดดูซิว่ามันคืออะไรเอาแรงงานเอาพลังงานเหรอ
ครับ
ฮะพลังงาน
ครับ
นะ คลัง
ครับ
นะ รักท่านแต่ ทำลายประชาชนประโยชน์เป้าหมายคืออะไร
ครับ
นะ
ก็
ผมชื่นชมกระทรวงแรงงาน
ครับ
วันนี้อเมริกามาชมป๋อเลยว่า ป้องกันการค้ามนุษย์
ครับ
ประเทศไทยนี่ทำได้ดีแล้ว ไม่ใช่ว่าท่านนายก ไม่ถูกอเมริกาชมเชยนะ
ครับ
อเมริกันมันยังชมนะว่าท่านนายกนี่ทำถูกต้องมาในทางที่ถูกต้อง
<chuckles> ครับ ครับ
เดี๋ยวจะปรับให้ประเทศนี้
หลุดจากเทียร์สาม <chuckles> ครับ
มีเกรด ขึ้นมา นะฮะอย่างเงี้ย พูดกันบ้างหรือเปล่า
ครับ
ครับ อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเหลือเกินนะ อันนี้เป็นทำลายเป็นบ่อนทำลายหรือว่าเป็นเรื่องสร้างสรรค์ บอกว่าประเทศ ไม่มีประเทศไหนที่ไม่มีเงิน
มีอยู่สองคำที่พูดแล้วประชาชนก็ จะพูดทำไมเช่นเศรษฐกิจตกต่ำ ประเทศไม่มีเงินแล้ว คือพูดอยู่สองคำนี้ซึ่งนักธุรกิจเขาก็ไม่พูดกันครับ
อันนี้นะ นี่ผมกำลังจะพูด นี่ผมกำลังจะพูดไง
ครับ
เนี่ย เศรษฐกิจกำลังมีปัญหา
ครับ